Present Continuous กับ Past Simple Tense มารวมกันนะครับ สวัสดีครับ ผมกิษพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อออสตินครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่อยู่ค่าย สิบสี่ วันเหมือน สิบสี่ เดือนครับ แต่ก่อนทำเรื่องรูทไม่เป็นเลยครับ แต่ตอนนี้ก็พอได้แล้วครับ แล้วก็เรียนเรื่องใหม่เป็นพีทาโกรัสครับ ผมต้องตามพี่พี่ๆให้ทันได้ครับ เพราะฉะนั้นผมต้องฝึกโจทย์ให้มากๆครับ ชอบชอบถามอะครับ ไม่ไม่เข้าใจอะไรก็ถามให้ให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องครับส่วนข้อด้อยก็น่าจะอยู่ไม่นิ่งมั้งครับ ไม่รู้ ผมภูมิใจที่ได้เรียนเรื่องที่เด็กม .หนึ่ง ส่วนใหญ่เขาไม่เรียนกันนะครับ แบบเรียนเรื่องของพี่ม สอง ม สาม ม สี่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมได้อะไรจากค่ายนี้ ผมก็ได้หลาย ๆ อย่างครับ ทั้งพี่พี่ๆที่ดีแล้วก็ การออกกำลังกาย ที่ดีขึ้น แล้วก็ เรื่องเรื่องใหม่ ๆ ที่ต้องเรียนที่ต้องแก้โจทย์ให้ได้ครับ ครับ
ทีนี้ออสตินเป็นน้องเล็กสุดในค่ายใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ่ะ ครั้งแรกที่เรามา ความรู้สึกแรกที่เล็กอยากรู้อ่ะด้วยความที่เราเป็นน้องเล็กสุดอ่ะแล้วเรากล้าเข้ามาอยู่ในค่ายได้ไงเล่าเล่าความรู้สึกนี้ให้พี่เล็กฟังหน่อย
เพราะว่าผมอยากเป็นนายร้อยครับ ก็ก็เลยมากับพี่ๆครับ จะได้เรียนรู้ได้ดีขึ้นครับ พอถึงเรื่องที่ตัวเองตัวเองต้องเรียนนะครับ แบบมสองมสามต้องเรียนเรียนรู้ใช่ไหมครับ ก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ หรือไม่ก็ทำได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ
แล้วออสตินไม่กลัวเหรอครับว่าแบบเราเป็นน้องเล็กสุดเราจะตามพี่ๆทันไหม
ตอนแรกก็กลัวครับ แต่ตอนหลังๆก็ไม่ค่อยกลัวครับ เพราะว่าต้องถามบ่อยๆจนเข้าใจครับ ให้ให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็จะตามได้เองครับ ก็ไม่ค่อยท้อนะครับ เพราะว่าเวลาเครียดหรืออะไรก็ไปออกกำลังกายเพื่อ ให้เกิดความสนุกสนานครับ จะได้ลืมเรื่องเครียดๆแล้วก็ มาฝึกโจทย์ใหม่ครับ ส่วนใหญ่ก็ถามอย่างเดียวเลยครับ ข้อไหนที่ไม่เข้าใจครับ ก็ถามจนกว่าจะเข้าใจครับ แล้วก็ฝึกโจทย์เยอะๆ มีวินัยขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการนอนเรียนรู้ได้ไวขึ้นครับ แล้วก็เรื่อง ออกกำลังกายก็ดีขึ้น ในความรู้สึกผมผมว่าแม่เนตรก็สอนดีครับแล้วก็เป็นห่วงเหมือนแม่เลยครับ
สาระสำคัญของ tense เนี้ยกริยาของเขาเป็นไงนะ
เรื่องอะไรที่เราทำผิดหรือทำไม่ดี แม่เนตรก็จะอบรมครับ แม่เนตรทำอาหารอร่อยครับ พี่พีทก็เรียนเก่งมากเลยครับ ชอบอ่านหนังสือมากครับ แล้วก็มีวินัยสูงมาก สูงกว่าพวกผมเยอะเลยครับ
มีมีมีใครแบบปั่นปั่นไหมในค่ายเรา
ก็มีพี่พี่เช่ครับ
พี่เช่ปั่นยังไงครับน้องออสติน
เอ่อชอบทำให้ว่าเราขำครับ
อืมเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ เวลาเครียด เออฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าผมจะติดนายร้อยหรือเปล่าครับ
อ่าแต่ผมสู้เต็มร้อย
เต็มร้อยครับ เต็มร้อย
โอเคครับอ่าบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย